สวัสดีครับทุกคน อยู่ผม anime so p ในวันนั้นผมก็จะมาเล่นเกมผีตุ้งแซ่กันอีกแล้วนะครับ มา วันนั้นก็จะเป็นเกมผี อุ๊ย ไอ้สัตว์เอง โอ้โห ตกใจหมด ไอ้สัตว์ มา ก็จะเป็นเกมผีแบบตุ้งแซ่นะครับทุกคน มา นี่ มา ก็คือเป็นแบบเป็นผีหลอกแหละครับทุกคน มา เป็นเกมที่แบบเราเล่นในห้องครับ เอา ทางออก ไอ้สัตว์ โอ้โห เดินมาผิดทาง มา นี่ เอา มีปิดไฟเปิดไฟ ก็เก็บกระดาษ น่าจะต้องเก็บอะไรสักอย่างนะครับทุกคน มา เฮ้ย แม่งตกใจหมด โอ้ย สัตว์ แม่งยังไม่ทันได้หันเลย ผมเล่นโหมดยากนะครับทุกคน โอ้โห เกมโอเวอร์ โอเวอร์ตั้งแต่ต้นเกมเลย มา เดี๋ยวจะมากดเล่นอีก เอาโหมดฮาร์ดอีกนะครับทุกคน มา มา เอา เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมน่าจะกดผิดนะครับทุกคน มา กดโหมดฮาร์ด เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนึง ไม่ใช่ละ อ้าว เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ตกใจเจ้าตัวตุ้งแซ่เนี่ย อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละ เดี๋ยว ไม่ใช่ละ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห มันตุ้งแซ่กูทีเดียวนี่ ถึงกับเข้าเล่นเกมไม่ได้เลย โอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอนจริงๆ เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่แล้วครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง ขอลองใหม่อีกหลายรอบก่อน เอ้า เดี๋ยวผมกดโหมดฮาร์ดนะครับ เดี๋ยวผมขอโหมดธรรมดา นอร์มอลดูบ้าง อ้าว ก็เป็นเหมือนเดิม โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอนจริงๆด้วยครับทุกคน โอ้โห อ้าว เฮ้ย วัด เดี๋ยว ไม่ใช่แล้วครับทุกคน โทรศัพท์ผมไม่ได้ค้าง ไม่ได้แหลกอะไรเลย เดี๋ยว ไม่ใช่ละ นี่ นี่ครับ นี่ เอา ไม่ใช่แล้วครับทุกคน โอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอน โอ้โห โดนตุ้งแซ่ทีเดียวถึงกับ โอ้โห เข้าเล่นเกมไม่ได้เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห เกม โอ้โห ว่าจะแบบเล่นสักนิดหน่อย โอ้โห มันเห็ด ดูมันทำครับทุกคน ตุ้งแซ่ผมทีเดียวถึงกับ โอ้โห โอ้โห วัด เข้าเล่นเกมไม่ได้เลย โอ้โห <laughs> มา คลิปนี้ก็ต้องเท่านี้ครับทุกคน โอ้โห โดนมันแห่ใส่ทีเดียวถึงกับเข้าเกมไม่ได้เลย โอ้โห